สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน เป็นความเคลื่อนไหวจากเพจศูนย์ช่วยเหลือด้านกฎหมาย ผู้ถูกล่วงละเมิดบูลลี่ทางสังคมออนไลน์หรือว่าเรียกกันสั้นๆว่าศชอนะครับ ที่ผ่านมาศชอนั้นได้ ช่วยดำเนินคดีนะครับ กับกลุ่มคนหรือว่าบุคคลนะครับ ที่ไปบูลลี่ ไป หมิ่นประมาท ไปใช้คำ หยาบคายกับบุคคลอื่นเนี่ยอย่างต่อเนื่อง รวมถึงดำเนินคดีกับบุคคลที่ ทำผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ก็เข้าไปแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยจัดการกับบุคคลเหล่านี้ อย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับ ล่าสุดวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางด้านศชอนั้นได้โพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับบอกว่า โพสต์นี้มีวัตถุประสงค์เพื่อจะเตือนทุกท่านว่าอย่าล้อเล่นกับกฎหมายกฎหมายไม่เคยทำร้ายใครถ้าคนนั้นไม่ได้ทำอะไรที่ขัดต่อกฎหมาย แล้วก็เป็นการแนบเอา อ่า inbox เนี่ยนะครับของบุคคลบุคคลหนึ่งที่ inbox มาพูดคุยกับทางด้านศชอนะครับ บอกว่าพี่ครับผมเป็นหนึ่งในคนที่จะโดนแจ้งความอะครับ แล้วก็ มีการคุยต่อนะบอกว่าผมไม่อยากโดนแจ้งความแล้วโพสต์ที่ผมโพสต์หมิ่น ผมก็ลบไปแล้วครับพี่กรุณาผมด้วยนะครับ ผมจะไม่ทำอีกครับถ้าพี่คิดติดตามดูพฤติกรรมก็ได้ถ้าเกิดพบอีกพี่แจ้งความได้เลยครับ ครั้งนี้ผมขอร้องนะครับ พูดจากใจจริงๆผมยอมรับผิดแล้วครับขอให้พี่ให้โอกาสหน่อยนะครับ หลังจากนี้จะไม่ จะให้ผมทำอะไรเพื่อสังคมพี่บอกมาเลยครับ ขอร้องพี่อย่าแจ้งความกับตำรวจนะครับได้โปรดเถอะครับพี่ นี่เป็นบุคคลนะฮะที่ เข้ามา ขอร้อง นะทางศชอ นะครับ แล้วก็บอกว่า จะไม่ทำอีกแล้ว นะครับจะไม่ทำอีกแล้วศชอก็เลยเอามาเผยแพร่ นะครับให้เห็น ว่า อันจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับ ตัวบทกฎหมายไม่ได้ไปทำร้ายใครหรอกนะฮะถ้าคุณไม่ทำผิดกฎหมาย ดังนั้นการใช้โลกออนไลน์ นะครับก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ ไม่ใช่ใช้เพื่อไปนึกอยากจะด่าใครก็ด่านึกอยากจะบูลลี่ใครก็บูลลี่ หรือแม้แต่ว่าไป พูด หมิ่นประมาทหรือว่าดูหมิ่นเหยียดหยาม นะครับสถาบันพระมหากษัตริย์ ก็ใช่ว่าจะทำได้ทุกอย่างนั้นมีข้อกฎหมายรองรับ เมื่อถูกดำเนินคดีไปแล้วก็แน่นอนย่อมสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองและคนในครอบครัวต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลดังนั้นการใช้โลกออนไลน์เนี่ยนะฮะเตือนกันอีกครั้งหนึ่งว่าใช้อย่างมีสติ ใช้ให้เป็นประโยชน์ก็จะเกิดประโยชน์กับตัวเองแล้วก็ เกิดประโยชน์กับองค์กรเกิดประโยชน์กับประเทศชาติแต่ถ้าใช้ในสิ่งที่ผิดนั้นท้ายที่สุด สิ่งเหล่านั้นก็ตอบสนองมายังตัวเองนั่นแหละ ระวังให้ดีอย่าให้เหมือนกรณีนี้นะฮะต้องมาอ้อนวอนร้องขอทางด้านศชอว่าอย่าดำเนินคดีตัวเอง แล้วก็รับด้วยว่าทำผิดไปแล้ว นะครับนี่เป็นกรณีตัวอย่าง แล้วก็เป็นกรณีที่ยกมาให้คุณผู้ชมนั้น ได้ติดตามแล้วก็ได้ มีสติในการใช้ โลกออนไลน์ ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด อย่าไปบูลลี่ใครอย่าไปหมิ่นประมาทใครอย่าไปด่าว่าใครโดยเด็ดขาดครับ